สวัสดีครับนะอยู่กับช่องอาจารย์เพชรโมพีคือเก่าก็วันนี้ก็มารดน้ำผู้การนะครับวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยวันนี้ก็มาเจอเพื่อนนะครับ ผมเพื่อนรุ่นเดียวกันครับฝึกพร้อมกัน ตอนนี้แกเป็นนายสิบเป็นจ่าแล้วครับผม ไงเพื่อนใบดีนะ
ไปดีไปดีครับ
อ่าก็สิบเจ็ดปีไม่ได้เจอกันครับผม ตอนนี้ก็มาเจอกันครับ ไปดีนะ
ไปดีครับ
โอเค วันนี้ก็นะครับผม มา
ถ้าจะเหยียดเข้าก็ได้ที่แคบ
มาใส่บาตรครับผมการมาใส่บาตร
อาจารย์เพชรนะครับอาจารย์เพชรมาด้วย
อันนี้ครับจ่าก็มา มาเจอจ่าพอดีครับผม
แน่นไหม ไม่แน่นแน่นกันไปตัวนู้น แน่นกันไปข้างล่าง แน่นแน่นกันไปข้างล่าง
จับอยู่ได้ไหมจับได้ไหมได้ได้เดี๋ยวจับน้องจับเองน้องจับเอาติดไม่ไม่ เอามามามายืนใส่ตะกี้แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่อีกก็จะได้ใส่ที่เองนะ
บางแล้ว ไอ้ยา หยิบ เอาพระมาไหม อืม ไอ้ยา
ชื่ออะไรนะ ไปทางเส้น
สองสาม
เพชรสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สบายดีนะพี่
ไป วันนี้มาเจอจ่าครับผม พูดหน่อยจ่าพูดหน่อย
ก็อ่าเป็นเป็นเรื่องยามเป็นเรื่องเรื่องงามยามดีนะครับอ่าก็มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับอ่าพี่จ่าบอกแล้วว่าไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปไหนก็อยู่หน่วยเดียวกันนะครับอ่าแต่ว่าอ่าเราอ่าไอ้ส่วนตัวผมนะครับ ก็มาอยู่ที่หน่วยแม่นะครับ แต่ก็เจอกันอยู่ตลอดนะครับ เจอกันอยู่ตลอดก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ ผมก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมก็ช่วงนี้ก็งานยุ่งๆหน่อยนะครับ งานยุ่งๆหน่อยไม่ค่อยได้ทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศต่อไปกันนะครับ
โอเคครับผม อืม วันนี้ก็ได้มา นี่ครับ เจอลูกพี่เก่าครับผม จะ ผู้กอง งด ทักทายช่องผมเนี่ย เจอลูกพี่เก่าครับผมนะ ตอนนี้ก็ร้อยตรีแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับผม นี่ครับผมมาเจอป้านะครับผมนะอาจารย์เพชรเคยบวชอยู่ที่วัด ไพโรจน์นะครับผมนี่ก็มาเจอป้านะครับผมนะนี่
เออ พี่ชก
พี่ชกนะครับผม
ดีใจวันนี้ได้เจอเพชร
<laughs>
คนเก่า เพชรคนเก่า
ป้าสวัสดีครับ อืม
นึกไม่ออกมาเห็นหน้า เออ ก็บอกว่าแพทก็เรียกกูว่าแพทแพทนี่
อืม
เออ ยักลงมาแล้ว
นี่ครับผู้กองครับผม นี่ก็มาเจอผู้กองครับผม มารดน้ำผู้การครับผม
ผู้กองคนหล่อนะ
ผู้กองรอเหมือนเดิม โอเคครับผม
ก็เป็น เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ๆมามาทางนี้เลยครับมาหาผมเลยครับ มาทางนี้เลยครับ พี่ๆที่จะมาส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำผู้การนะครับมามาทางนี้เลยครับเพื่อเพื่อจะไม่ต้องรอคอย
นี่มาเจอพี่สาวครับผมนะมาอยู่ช่องอาจารย์เพชรวันนี้ก็มารดน้ำ นำหัวผู้ผู้การนะพี่นะ สบายดีนะพี่นะ ฝากติดตามช่องอาจารย์เพชรหมอผีด้วยนะครับผม เออนะครับผมพี่พูดฝากช่องให้ให้น้องไงพี่
ผีตัวเลขหรือเปล่าเนี่ย
ฝากฝากฝากให้ติดตามช่องน้องไงพี่
ครับบรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำนะครับวันนี้
อย่าลืมนะคะติดตามช่องอะไรนะหมอผีอาจารย์เพชรหมอผีค่ะ
อาจารย์เพชรหมอผี โอเคครับผม วันนี้ก็เจอพี่ชายนะครับผมวันนี้มาเจอพี่ชายครับผม พี่ชายเองนะครับผมพี่ชายแท้ๆเลยนะครับผมนี่แกอยู่ที่ศรีสะเกษอาจารย์เพชรอยู่สุรินทร์นะครับผมทำงานกับแกมาก็ห้าปีกว่านะครับผมหกปีกว่านะ ตอนนี้แกยศขึ้นสูงแล้วนะครับร้อยตรีแล้วนะครับผมโอเคครับผม วันนี้ปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ก็มีน้ำดื่มมีอาหารบริการทุกท่านนะครับวันนี้ก็
เอาดินสอพองไปละลายผ้าค่ะ
หลังจากที่
เอาขันไปไหนแล้วขันใหญ่
เสร็จพิธี
หาตัวว่าเจอว่าชายถือกล้องให้ฉันไปรดน้ำผู้การหน่อย ไม่มีช่างกล้อง นี่ครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับผม กำลังคน รดน้ำ ดำหัว ผู้การนะครับผม
น้ำในขันจะหมดหรือยังหมิงไปดูดิเติมหน่อยดิ
จะหมดแล้วพี่ โอเคครับผม โอ้วันนี้มีกับข้าวด้วยครับผม
เดี๋ยวโรโรโรเล่นแล้วนะครับ
วันนี้กับข้าวอะไรครับ
อะไรนะครับ
ขอหมู กับข้าวอะไรครับพี่
หัวหมูครับหัวหมูพะโล้ปลาเมี่ยงปลาเผาหมูย่าง
โอ้ครับกับข้าวหลายอย่างเลยครับผม มีหมูทอดครับเออหมูย่างครับผม สวัสดี นะครับอันนี้ก็หัวหมูครับผมนะ กับข้าวมีหลายอย่างเลยครับผมวันนี้นะครับผม นี่อันนี้ก็ต้มหมูนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นปลานะครับผม นี่ครับผม นี่น้องทานพานหญิงก็มาด้วยครับผม นี่น้องชายครับ ช่องช่อง ยูทูบ พี่ นี่วันนี้ก็เจอ น้องชายอีกคนนะครับตัวนี้ก็ สิบเอกแล้วครับผมฝากฝากติดตามช่องพี่ด้วยอาจารย์เพชรมอบี
ครับผม ฝากติดตามช่องพี่เพชรด้วยนะครับ
นี่ครับ กับข้าวมีหลายอย่างครับผม อันนี้เป็นกับข้าวอะไรจ๊ะ
อย่าท้ายติดเบียร์ไปนั่นเป็นดราม่า
หมู กับข้าวอะไรหมูย่างเนี่ยครับ
มีหลายอย่าง
<laughs>
เอานั่งมาลองนะ
ฮะ
ถ่ายหน่อยได้ไหม
วันนี้พูดหน่อย
ปีใหม่ไทยปีใหม่ไทย
วันนี้มารดน้ำผู้การนะ ครับครับมากินด้วยกันครับมี คอหมูย่างลูกชิ้น ต้มแซ่บ น้ำจิ้มนะครับผมอันนี้ก็มีปลาครับผม นี่ เปิดเปิดเปิดหมูเปิด นี่ครับ ร้อนร้อนร้อนไปยก ปลาปลาครับปลา ร้อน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  โอ้โหปลาครับผมนี่ สุดยอดเลยนะกินไหมพี่น้อง อามุ นี่น่ากินมากเลยครับผม โอเค อันนี้พี่ชายผมเองครับผม เป็นมือย่างครับวันนี้มือย่าง เป็นมือย่างวันนี้มือย่างครับผม ปะแป้งแล้ว สวัสดีน้องกายครับ สวัสดีครับโอ้ น้องชาย น้องชายผมเองนะพี่ปะน้องบ้างเออเออ โอเคครับผม มาอยู่กับน้องสาวครับผมนี่ <laughs> นาเละหมดแล้วพี่น้อง โอ้อยู่กับน้องสาวอาจารย์เพชรเองครับผม
หน้าดำมันพี่เป็ด
วันนี้วันสงกรานต์ใช่ไหมน้อง
วันนี้วันสงกรานต์ค่ะ
อิ่มด้วย นี่นี่นี่ ฮะ ไม่มืดหรอก นี่น้องสาวอีกคนนึงครับอยู่ด้วยกันมาห้าหกปีครับผม โอเคครับ พิตตี้ครับตันพิตตี้หน่วยใหญ่
วันนี้มาอยู่กับอาจารย์เพชรนะครับมาตำส้มตำที่กลมอีกนะครับวันนี้ที่ชกนะครับ ใส่ใส่ใส่อะไรบ้างอาจารย์
ตำพริก
ตำพริก
กระเทียมอยู่ใส่กระเทียมอยู่ใส่กระเทียม
พริกเสร็จอะไรต่อ
กระเทียมไม่ต้องใส่หลายครับ
ผักบุ้งอ่ะ
ใส่หมดทุกเลย
กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
ขออนุญาตได้เชิญผู้การไปประเคน
เอา
โอเคพร้อมแล้ว
ปลาร้า ใส่จาน
ครับผม
ไปครับน้ำตาลครับผม
น้ำตาลกระป๋อง
น้ำตาลครับผม ใส่เข้าไป
แป้งลงครกหมดเลยไหมอ่ะ แป้งลงครกหมด
วันนี้อาจารย์เพชรมาจุ จอกอเลยนะครับ
ไปพงนัวครับผมพงนัวใส่ลายเส้นลาย พงนัวครับผม ใส่ลายเส้นลายใส่น้อยเส้นน้อยอาจารย์เพชรใส่นิดเดียว การเจอน้องชายครับผมนี่ ไม่ได้เจอนานแล้วครับผมหลายปีแล้วนน สนุกสนานกันครับผมนี่น้องชายนะครับผม <laughs> ชื่อกัน นะครับผมโอเค นี่คือเกาพี่น้องนะ วันนี้ก็ได้มารดน้ำผู้การนะครับผมนี่ก็เจอน้องๆครับผมนี่ อ่า
จปเก่าครับ
เจ้าปอเก่าครับผมมีช่องช่องติดตามไหม
ติดตามทาง หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจ
นี่สามภาคเนี่ย เหนือเหนืออีสานใต้
เออ
ครบเลยนะพี่เหนืออีสาน
อีสานเหนืออีสานใต้ก็อยู่
อันนี้น้องก็อยู่พัทลุงนะครับนี่อยู่บ้านใกล้ๆกับ เน็กซ์เนเกอร์นะครับผมกับน้องใหม่ครับผม นี่อันนี้ก็อยู่ลำปางครับผมนะ
ลำปางหนาวมาก
รถม้าครับผม
รถไม่ค่อยมีม้ามีเยอะเลย
อันนี้อาจารย์เพชรอยู่เมืองช้างครับผมนะอยู่สุรินทร์ก็วันนี้ก็ได้มาพบปะกับน้องครับผมก็เคยอยู่ด้วยด้วยกันมาครับผมเคยอยู่ด้วยกันมาก็ สองสามปีอยู่ครับแต่อาจารย์เพชรก็ไป อยู่ที่ ที่อื่นนะครับผม เออเขาให้เขาจ้างให้ไปอยู่ที่อื่น <laughs> วันนี้ก็มาพบปะน้องๆครับนิสัยดีครับนิสัยดีทุกคนนะครับอาจารย์เพชรมาก็ หาอะไรหากับข้าวอะไรให้ให้กินหาน้ำมาท่าให้กินพี่ชายมาเยี่ยมครับผมนานๆก็ได้มาเจอน้องๆเขาครับก็ ต่างคนต่างอยู่นะครับอยู่แต่ว่าหน่วยเดียวกันครับผมพี่น้องแต่ว่าอยู่คณะกองร้อยครับอันนี้น้องก็อยู่หน่วยแม่ครับอยู่เฉพาะพิเศษอาจารย์เพชรอยู่ กองร้อยนะครับผมนะ ไอ้ไอ้เนี่ย
เอาได้ได้ได้
อาจารย์เพชรโมพีคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้ก็ เจอกระลือเก่าพี่น้อง เจอเพื่อนเก่าเจอกระลือเก่านะครับผม รุ่นเดียวกันแต่อยู่กับกองร้อยนะครับผมแกอยู่ร้อยสิบเอ็ดอาจารย์เพชรอยู่ร้อยสิบสองแต่อาจารย์เพชรอยู่ร้อยหกนะครับผมก็ติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับผมช่องอะไรเพื่อน
ภูงามฟาร์มพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสนะครับผมมารดน้ำผู้การผู้บังคับบัญชาแล้วก็มาหาพรรคพวกครับผม สิบเจ็ดปีแล้วพี่น้องไม่ได้เจอกันนะครับผมอยู่หน่วยเดียวกันแต่อยู่กับกองร้อยนะครับผมมันมาอยู่กับหัวหน้านะครับผม ก็เหมือนพี่ชายนะครับผม
ใช่พี่ชาย
เหมือนพี่ชายนะครับ
พี่น้องนะ
ครับ
สหายร่วมรบ
พูดเป็นพูดเป็น
แบ็คแบ็คเชิร์ตแบ็คเชิร์ต
วันนี้ก็มารดน้ำผู้การนะครับผมแล้วก็มาเจอ มาเจอ
กอง
มาเจอผู้กองครับหรือนับถือแกเป็นพี่ชายครับผม นะวันนี้ก็มาเจอครับมาเจอเพื่อนๆเยอะๆเลยครับผมก็มารดน้ำผู้การ อยู่กับเกนานแล้วครับผมนะอยู่กับเกกี่ปีแล้ว
สิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วครับผมดีใจครับ
บ้าไปด้วยกัน
พักพวกมาเยอะเลยครับ
พี่น้องเยอะพี่น้องเราเยอะเออเอ้ยหนึ่งนี่ทั้งนั้น
ท่านได้เห็นเลย
มันนี้นะนี่นี่ไม่ได้
ฝากฝากฝากน้องชายด้วยฝากน้องชายคนนี้ด้วยนะเพชรสนุรำน่ารักน่ารัก
อาจารย์เพชรหมอผีครับ
ไม่ไม่ไม่มี ไม่มีพิษมีภัยอาจารย์นั่นแหละเพชรหมอผี ตกลงใช้น้ำมนต์หรือใช้ข้าวสาร
ใช้ทั้งสองอย่าง
ใช้ทั้งสองอย่างทั้งน้ำมนต์ทั้งข้าวสาร
เอาพี่พูดเมื่อกี้เลยพี่พี่พูดเมื่อกี้ว่า
น้องมิวสิกไม่ได้
ฝากน้องชายด้วยเมื่อกี้ที่พี่พูด
ไม่ใช่น้องชายฝากน้องชายด้วย น้องชายน่ารักนะ คนน่ารักคนน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังโทรตามพี่ปอนจ้า
เยี่ยม
โอเคครับผม สวัสดีครับ เพื่อนกันครับผม สิบเจ็ดปี เพื่อนกันเพื่อนกัน เพื่อนงานตลอดการ แอนวิชัย สิบเจ็ดปีครบรอบมาเจอกันพี่น้อง